ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาจะลงอันแนวทางลาวพัฒนา จุดธูปได้มาค่ะ คุณผู้ชม อันถ่ายคลิปอยู่ศาลปู่หลุบบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเสียงดนตรีนะคะ เสียงหมอลำซิ่งยังบ่หยุดค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นแก้บนเนาะ เพิ่นรำแก้บนอยู่ค่ะ หนึ่งคณะวันนี้ค่ะ จินตนาก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะ บ่ได้ถ่ายในขณะที่อยู่ศาลค่ะ คุณผู้ชม ก็เรื่อยๆ มาค่ะ ว่าจะแวะตลาดของป่าบ้านห้วยเดื่อนะคะ ตลาดห้วยเดื่อ ตลาดกลางป่า จินตนาก็เลยบ่ได้แวะค่ะที่นี่ เพราะว่ายิงยาวมาเลยค่ะ เล่นมาเรื่อยๆ ทั้งอยากนอนค่ะ คุณผู้ชม ทั้งอยากลงรัฐบาลไทย ก็สิบ่พ้นกลับไปลงอยู่บ้านคือเก่าค่ะ คุณผู้ชม มาซื้อของเสร็จแล้วก็จะรีบกลับเนาะค่ะ จะรีบกลับบ้านไปแล้วก็ไปลงแนวทางเนาะค่ะเนาะ มื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางมื้อนี้ก็ขอให้แนวทางลาวพัฒนาที่ได้จากธูปเนาะค่ะ เลขธูปก็บ่รู้ว่าสิมาบ่ค่ะ คุณผู้ชม ได้ 269 ค่ะ 9 มาแล้วค่ะ คุณผู้ชม 9 มันก็มาบ่อยแล้ว 6 ก็ไหลมาเรื่อยค่ะ คุณผู้ชม 2 ก็มาเรื่อยแล้วค่ะ ยังแต่ 26 เนาะค่ะ บ่ทันได้มาค่ะ หรือสิเป็น 26 หรือสิเป็นไอ้ 92 ก็มาแล้วค่ะ คุณผู้ชม 96 ก็บ่ทันได้มาเนาะ 96 บ่ทันได้มา มีแต่ 95 92 เนาะค่ะ มาบ่อยแล้วก็ 6 ยังไหลอยู่ค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่ามื้อแลงบ่รู้ว่าสิไหลบ่ไหลเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งกันต่อค่ะ คุณผู้ชม มันสิเป็นเลขธูปนะคะ สลับเอาค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าจุดมาได้แบบนี้นะคะเนาะ บ่สามารถสิบอกได้ว่ามันสิเข้าสิหลุดค่ะ ก็คือขอพรนำปู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปบอกกล่าวเพิ่นว่า ขอลาวพัฒนาเด้อ มื้อแลงนะคะ ก็คือมื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันพุธที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2568 ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม ขอให้มันๆ ค่ะ เข้ามาเบิ่งแนวทาง ขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะคะ ความสุขสมปรารถนาทุกท่านทุกคนค่ะ ลาวพัฒนาก็ขอให้ม่วนให้ซื่นทุกคน ผู้ที่บ่ทันหมานทันปังก็ขอให้หมานให้ปังค่ะ จินตนานำมาให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะคะ ตอนนี้ก็คุณผู้ชมดูน้อยเพราะว่าแนวทางมันไม่ค่อยเข้าค่ะ มื้อนี้ขอให้เข้านะคะ เพราะว่าปีใหม่แล้วค่ะ เริ่มต้นที่ดีๆ เนาะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ